สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโฟเทอยู่กับผมฟุกเช่นเคย ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป vlog นะครับผมซึ่งในคลิป vlog คลิปนี้นี่บอกไว้ก่อนเลยว่าคือผมไม่เคยได้ถ่ายสถานที่บ้านตัวเองเลยนะ อันนี้คือเป็นคลิปแรกเลยที่ถ่าย vlog ในสถานที่ในบ้านตัวเองนะครับเพราะว่าสองคลิปที่แล้วก็คือแบบไปเที่ยวข้างนอกอย่างเดียวเนาะครั้งนี้ก็แบบอยู่บ้านบ้างอะไรอย่างนี้คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นคลิปที่ผมจะลองกิน มาม่าเผ็ดนะ นี่ เป็นมาม่าเผ็ดแบบ โอ้เผ็ดนรกอ่ะผมไปดูช่อง YouTube ช่องอื่นนะที่เขากินกันคือแบบโอ้โห เผ็ดคือเขาแบบ acting ดีจังอะ <laughs> กินทีนี่คือแบบโอ้โห ซึ่งผมก็ไม่เชื่อนะว่าแบบมันเผ็ดจริงหรือเปล่านะโดยปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดอยู่แต่ว่าก็จะ ไม่ได้กินเผ็ดมากอะไรขนาดนั้นเนี่ยก็กินเผ็ดแบบกลางๆอ่ะแต่นี่คือผมจะลองแบบเผ็ดมากดูคือไม่รู้เหมือนกันว่ากระเพาะลำไส้มันจะพังหรือเปล่าแต่ว่าคือก่อนหน้าที่ผมจะมาถ่ายคลิปเนี่ยผมก็ได้ทำการกินข้าวรองท้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อที่จะไม่ให้มันแสบกระเพาะลำไส้นะครับผมคือปลอดภัยไว้ก่อนนะส่วนแว่นที่ผมใส่อยู่คือไม่ใช่แว่นสายตานะเป็นแว่นกรองแสงสาเหตุที่ผมใส่นะครับก็คือกันน้ำพริกของพวกไอ้มาม่าเนี่ยมันกระเด็นเข้าตาคือถ้ากระเด็นเข้าตานี่คือแบบเห็นคนอื่นโดนแล้วคือแบบมันเจ็บแทนอะ ผมก็เลยว่าปลอดภัยไปก่อนอะไร save ได้คือ save ไปก่อนนะโอเคเดี๋ยวเรามาอ่านโดยรอบเลยดีกว่าเนาะก็มีคำเตือนอยู่3ข้อนะครับนี่ครับข้อแรกเลยก็คือเราต้องเอาตัวรอดใช่ไหมเนี่ย2ถ่ายรูป3เนี่ยจะเป็นการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะคือแบบเป็นมาม่าสายยูทูบเบอร์เลยเนี่ยคือถ้าผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์นี่ผมไม่หามากินนะเว้ย <laughs> ไม่หามากินนะเอาบอกเลยคือถ้าไม่ใช่ยูทูบเบอร์อย่าหากินนะแต่ลองกินได้แหละถ้าคนที่ชอบเผ็ดนะลองกินได้แต่ส่วนคนที่ไม่ชอบเผ็ดนะอย่าลองกินส่วนใครที่จะเอาไปแกล้งคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดนะอย่าหาทำนะครับมันอันตรายนะคือถ้าคุณไปแกล้งคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดเนี่ยคือเอามาม่าพวกเนี้ยมาแกล้งอาจจะถึงแบบขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้นะคือบางทีแบบมันเผ็ดจนหายใจไม่ทันอะอะไรเงี้ยอันนี้คือเท่าที่ผมคาดเดานะผมไม่เคยเป็นประเภทอย่างนั้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากคลิปนี้คือจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอย่างที่พูดมาหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปต้มน้ำก่อนนะคือในการกินมาม่าอันนี้นะครับจะต้องกินแบบนึ่งนะครับผมจะเทน้ำใส่ลงไปในเส้นเพื่อที่จะให้เส้นมันเหนียวก่อนพอเส้นเหนียวเสร็จปุ๊บก็เราก็เทแค่น้ำออกแล้วก็ปรุงรสเข้าไปแล้วก็กินได้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนนึ่งเสร็จเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาเจอกันอีกทีครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ต้มนึ่งเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีเครื่องปรุง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมสลับกันหรือเปล่าวะ <laughs> คือเผลอๆอาจจะเอาของกล่องอย่างนี้ของสีชมพูมาใส่กับสีเขียวก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือถ้าผิดก็คอมเมนต์แย้งได้นะคือถ้าเกิดว่าผมปิดกล่องนี้จะซวยเลยจะเริ่มจากปรุงรสของสีชมพูรู้สึกว่าสีชมพูนี้น่าจะเผ็ดกว่านะตอนที่ดูทรงมาเป็นอะไรวะนะต้องแหวกก่อน <laughs> เชี่ยเอ้ยแม่เจ้า คือมันเป็น ว้าว เชี่ย พริกโอ้โห เห็นแล้วแบบเดี๋ยวผมต้องเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเลย ถ้าเกิดว่าผมปรุงรสเสร็จก็เดี๋ยวอาจจะเตรียมนมมาด้วยนะกันเผ็ดไว้ก่อนนะไม่งั้นคือไม่ได้อะคือผมต้องเตรียมนมมาด้วยอะถ้าเป็นน้ำเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่เพราะน้ำมันยิ่งกว่าเดิมอะเห็นเท่าที่ผมไปศึกษาข้อมูลมาเลยนะคือพวกเครื่องปรุงเนี่ยมันจะผสมไปด้วยน้ำมันด้วยนะซึ่งน้ำนะมันไม่ถูกกับน้ำมันถ้าไปปะทะกันในปากเข้านี่ยุ่งเลยผมก็เลยแบบเลือกที่จะเอานมมาแก้แทนดีกว่าเห็นเขาบอกว่าใช้วิธีแก้ด้วยการดื่มนมโอเคเสร็จไปที่เรียบร้อยอันนึงครับต่อไปปรุงรสอีกอันนึงอันนึงนี่คือแค่สีของฟองนี่ก็น่ากลัวแล้วเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยโหดกว่าไอ้มาม่าเผ็ดคูณ2พวกนั้นกูอีกนะอันนั้นคือเด็กๆไปเลยอะคือเจอเนี่ยมันสุดกว่า แกะนี้ไปฮะนี่น้ำดำตาเสือดาวมุมแกอยู่ไหนไม่รู้ว่าสุ่มแกแล้วกันนี่ไงสุ่มแกได้เฉยอาจจะต้องระวังเลยโอเคเทอุ้ยยุงกัดที่บ้านผมแม่งแบบมุ้งลวดคือมันเปราะบางมากอะยุงเข้ามาง่ายมากเลยเดี๋ยวรีบกินก็ต้องรีบนอนรีบถ่ายเสร็จนะ คือรำคาญมากเลยอะพวกยุงโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปเตรียมอุปกรณ์มาให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยกินทีหลังกันเดี๋ยวขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผมตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เตรียมนมมาด้วยเลยตอนนี้ในแพ็คหนึ่งนี่เหลืออยู่3กล่องแล้ว <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าผมจะเริ่มจากถ้วยสีเขียวก่อนแล้วกันคิดว่าน่าจะเผ็ดน้อยกว่ามั้งนะโอเคเดี๋ยวผมปรุงรสก่อนคลุกเคล้าให้เข้ากัน <laughs> สัญญาได้ว่าจะกินแค่ครั้งเดียวไม่มีครั้งต่อไป <laughs> คือที่ผมซื้อมานี่คือผมซื้อที่เซเว่นนะจริงๆแล้วคืออยากได้รสชาติแบบไอ้ถ้วยสีดำนั่นนะแต่ว่าถ้วยสีดำ <laughs> ไม่เอาอะ <laughs> นั่นมันน่าจะเผ็ดโหดแน่นอนนะผมเลยแบบว่าไม่เสี่ยง สีน่ากลัวมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวกินถ้วยสีเขียวเลยกัน ก็ใช้ได้อยู่นะสีเขียว เริ่มมาแล้วจริงๆ <laughs> นี่แค่สีเขียวนะ ถ้าผมกินไม่หมดก็อาจจะต้องปิดคลิปกระทันหันแล้วกันนะ <laughs> พอกินได้อยู่ตอนนี้ยังไม่ต้องตัวช่วย สบายปากลำบากตูดแน่นอนจังหวะนี้ <laughs> เดี๋ยวรู้เลย <laughs> สีเขียวก็พอกินได้นะครับไม่ได้เผ็ดอะไรมากมันก็แบบพอดีพอดีมันแค่แบบร้อนๆต่อไปลองถ้วยสีชมพูแล้วกันดูซิว่ามันจะนรกแตกสักแค่ไหนเชียวมันจะร้อนเผาแค่ไหน ถ้ากินไม่หมดอาจจะมีเททิ้งอะ <laughs> ว่ามันเผ็ดก็ได้มั้ง คลุกเคล้าอะนะ โอ้ตอนนี้คือผมกินกระป๋องสีเขียวคือก็เริ่มเผ็ดมานิดหน่อยนะแต่มันก็พอทนได้อะแต่ถ้วยสีชมพูไม่รู้ว่าจะทนได้เปล่านะ โอเคตอนนี้ผมคลุกเคล้าเข้าเสร็จแล้วไม่กล้ากินว่ะเห็นพริกตอนที่ผมเทไปแล้วคือแบบมันทำให้ใจสั่นคลอน เตรียมนมไว้ก่อนเลยถ้าเผ็ดเมื่อไหร่จะได้ควักกินทันเจาะนมไม่เผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินมา หวานหวาน อันนี้มัน คือถ้วยสีชมพูนี่ออกแนวหวานๆนะกินไปกินมามันเริ่มเหงื่อแตกแล้วเนี่ยมีแววว่าจะได้อาบน้ำอ่ะ <laughs> แต่พอตอนกลืนน้ำลายแล้วอ่ะมันจะรู้สึกเผ็ดตอนกินเนี่ยไม่รู้สึกเผ็ดหรอก นี่คือแบบมาม่าที่ทำให้คนกินประมาทชัดๆเลยนี่หว่า คือน้ำที่สองก็หวานนะแต่ว่าก็จะมีความแบบแทรกเผ็ดมาด้วย ไม่ไหวละ เดี๋ยวกินก่อนแล้วกันกินนมก่อน โอ้ยค่อยลงขึ้นมาหน่อย <laughs> ดีนะมีตัวช่วย มันก็จะหวานๆแทรกเผ็ดหน่อยนะถ้วยสีชมพูนี้นะ ถ้าถ้วยสีเขียวนี่คือแบบมันจะเริ่มค่อยๆเผ็ดทีละนิดทีละนิดนะ ก็กินได้เรื่อยๆนะ ใครที่อยากให้ผมลองกินมาม่าเผ็ดยี่ห้อนี้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะกินถ้วยสีดำก็ได้คือถ้วยสีดำอ่ะไม่ได้มีขายในเซเว่นเลยนะคือต้องสั่งผ่านเน็ตเอาอ่ะสั่งผ่านเว็บไซต์เอาของพวก Lazada พวกเว็บอะไรที่เกี่ยวกับขายของอะไรพวกเนี้ย มันรู้สึกแสบๆอ่ะแสบๆร้อนๆแล้วยิ่งอยู่ประเทศไทยนี่ก็ร้อน เฮ้ย โอ้ยเหงื่อเต็มหน้าแล้วเนี่ยข้อควรระวังเลยนะระหว่างกินอยู่ห้ามเอามือไปโดนตาก็จะจับหัวจับหน้าบริเวณหน้าได้เลยห้ามโดนตาเหงื่อก็ห้ามโดนด้วยนะเผื่อเหงื่อมันหยดลงมาที่ตาคือแสบ ตอนนี้ผมก็ใกล้กินเนี่ยใกล้จะหมดแล้วเนี่ยเนี่ยใกล้หมดแล้ว โดนใจคนชอบเผ็ดเลยนะแต่เป็นไปได้ก็นานๆทีมากินดีกว่าหรือไม่ครั้งเดียวพอแล้ว คือที่ผมซื้อมา2กระป๋องเนี่ยคือผมแบบพอแค่นี้แล้วขี้เกียจซื้อเยอะใจจริงๆก็อยากกินน้ำอะเนี่ยไม่เอาไม่เอาเราจะงดการกินน้ำนะครับเพราะว่าเครื่องปรุงอย่างที่บอกไปเครื่องปรุงมันผสมด้วยน้ำมันทำไมยิ่งพูดมันยิ่งเผ็ดวะ คือตอนเงียบๆอ่ะไม่เผ็ดหรอกแต่เวลาตอนพูดอะโคตรเผ็ดเลย เผ็ดหนักไปกับมาม่าเกาหลีคูณ2ก็ดีอ่ะอันนี้สุดจริง ก็คุ้มอยู่นะที่เสียตังค์ซื้อมา คือมันถ้วยละประมาณ 45 บาทนะครับสำหรับยี่ห้อเดเบกชื่อมันภาษาเกาหลีอ่ะอ่านยากเฮ้ยนิดเดียวเว้ย นิดเดียวเว้ยฟุก ทนไว้ โอเค หมดไปแล้วนะครับ2กระป๋อง นี่โชว์ให้ดูเลย หมดจริง อันนี้คือที่เหลือเลยคือเหลือพวกเศษนะครับ คือ2รสชาตินี้นี่ก็ถือว่าเผ็ดใช้ได้นะ แล้วแบบ <coughs> มันทรมานอ่ะเผ็ดแบบทรมาน แต่ไม่รู้เหมือนกันเลยนะ ว่าไอ้รสชาติไอ้ถ้วยสีดำอ่ะเผ็ดนรกขนาดไหนเชียว ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับ มีคนกดไลค์เกิน100คน ผมจะกินมาม่าเผ็ดเกาหลียี่ห้อนี้ แต่เป็นถ้วยสีดำนะครับนะ อันนี้คือสัญญาไว้เลยนะครับ แต่ถ้าไลค์ไม่ถึงผมรอด แต่ถ้าไลค์ถึงนี่อาจจะโชว์แบบเสียงตายอีกรอบหนึ่งก็ได้ ก็เป็นว่าผมขอตัดจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมกัน ถ้าหากคุณผู้ชมชอบเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบายผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ <sighs>